แปดอะไร
สี่สิบแปดสี่ อะไรอ่ะ สี่อะไรได้สี่สิบแปด
สี่แปด
สี่ สี่ สี่อะไร
สี่สิบสองเป็นสี่แปด
อ้าวกดเลขสิบสองสิ
หนึ่ง
หนึ่งไงหนึ่งอยู่ไหนล่ะ หนึ่งสอง กดถูก
แปดสิบแปดแปด
สิบเอ็ด
เจ็ด
สิบเอ็ดอะไร
สิบเอ็ด สิบเอ็ด
สิบเอ็ดอะไรเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองดิ
สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบ หนึ่ง
เจ็ดเจ็ด
สิบสี่
เออเจ็ดเจ็ดสี่สิบ
สี่สิบอะไร
เจ็ดเจ็ดสี่สิบอะไร
เจ็ดเจ็ดสี่อะไร
เจ็ดเจ็ดอะไร
เจ็ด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 
เจ็ดเจ็ดอะไร
เจ็ดเจ็ดอะไร
เจ็ดเจ็ดอะไรนั่นดิน
เจ็ดเจ็ดหกสิบสี่
ไม่ใช่แล้วแปดแปดเราหกสิบสี่เจ็ดเจ็ดอะไร
แปดแปดหกสิบสี่
นั่นไงเจ็ดเจ็ดอะไร
เจ็ดเจ็ดอะไรสิบเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่เก้า
เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า
สี่อยู่ไหนแล้ว
สี่อยู่ไหนแล้ว เก้า เก้า
เก้า
เก้าอยู่ไหนแล้ว
เจ็ดเจ็ดสี่เก้า
แปด อะไรห้าสิบหกนะดิน
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดห้าสิบหก เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าอะไร
หกสิบ สาม
อยู่ไหนเลย
ไหม
หก
หก
สาม
สาม โอ้โห
หกเก้าอะไร
หกเก้าอะไร
หกเก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ดสอง
หกเก้าไม่ใช่แล้วลูก
เฮ้ย
หกสิบสองหรอกเจ็ดสิบสองอ่ะหกเก้าอะไร
หกเก้าห้าสี่
หกเก้าห้าสิบสี่ นั่นดิกดเร็ว
ห้า
ห้าให้ไหนนี้ให้ตรงกลางเลย โอ้ยนั่นมันหกแล้ว อุ๊ยห้าร้อยสี่สิบสี่แล้ว สี่
สี่สองเป็นสี่แปด
สี่ห้า
ว้าว Kite.
Kite.
แอปเปิ้ล
Apple. กุ๊บกุ๊บ
สามสิบแปดสามสิบแปดสาม